กรณีที่ลูกหนี้เนี่ยถูกฟ้องร้องแล้วก็ดำเนินคดีมานะครับแล้วก็ประสงค์ที่จะชำระหนี้แต่ว่าไม่สามารถที่จะไปศาลได้ จะต้องดำเนินการทางกฎหมาย อย่างไรได้บ้างนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับกฎหมายรอบตัวกับทนายวสวัตติ์นะครับจากประเด็นหัวข้อกฎหมายในวันนี้ก็จะเป็นคำถามจากทางท่านผู้ชมนะครับที่ผมเองเนี่ยได้หยิบยกขึ้นมานะครับเพื่อมาสรุปแล้วก็อธิบายให้ทางท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมแล้วก็รับฟังกัน วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของในกรณีที่ลูกหนี้เนี่ยถูกฟ้องร้องแล้วก็ดำเนินคดีมานะครับแล้วก็ประสงค์ที่จะชำระหนี้แต่ว่าไม่สามารถที่จะไปศาลได้ จะต้องดำเนินการทางกฎหมาย อย่างไรได้บ้างนะครับซึ่งวันนี้ผมเองก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีภูมิลำเนาอยู่ที่หนึ่งแต่เวลามาทำงานจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะมาทำงานอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าเวลามาทำงานเนี่ยก็คือมาทำงานในกรุงเทพนั่นเองนะครับ แล้วก็ประกอบกับในคดี ผู้บริโภคนะครับกฎหมายเองก็มีการกำหนดว่าเวลาที่จะฟ้องจำเลยเนี่ยกฎหมายบอกว่าให้ฟ้องยังภูมิลำเนาของจำเลยนะครับ เมื่อมีการฟ้องยังภูมิลำเนาของจำเลยแต่ว่าตัวจำเลยเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพ ถ้า ลูกหนี้เขาประสงค์ที่จะชำระหนี้จะดำเนินการอย่างไรได้บ้างนะครับในกรณีที่ลูกหนี้นะครับ ประสงค์ที่จะชำระหนี้นะครับก็สามารถดำเนินการได้2วิธีด้วยกันวิธีแรกนะครับ ถ้าท่านถูกฟ้องร้องดำเนินคดีมาแล้วเนี่ยท่านเองสามารถที่จะติดต่อกับทางโจทก์นะครับ ไม่ว่าจะรายละเอียดในคำฟ้องถ้าหากมีเบอร์โทรศัพท์ท่านเองก็สามารถติดต่อตัวทนายความได้โดยตรงนะครับเพื่อขอทราบยอดหนี้ที่ค้างชำระนะครับหรือท่านเองจะติดต่อกับทางโจทก์นะครับปัจจุบันก็ง่ายเพียงแค่คลิกเดียวก็คือเข้าไป search รายละเอียดว่าตัวโจทก์เนี่ยเขาเองเนี่ยมีเบอร์ติดต่อที่สำนักงานใหญ่หรือมีเบอร์โทร call center เบอร์อะไรนะครับท่านเองสามารถที่จะติดต่อกับทางโจทก์ได้นะครับก่อนที่จะถึงวันนัดเลยเพื่อทราบนะครับว่ายอดหนี้ที่ตัวเองเนี่ยค้างชำระเนี่ยเท่าไหร่นะครับในกรณีที่ท่านเองเนี่ยประสงค์ที่จะชำระหนี้แล้วก็ปิดบัญชีด้วยเนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าท่านเองสามารถที่จะ ขอลดอัตราดอกเบี้ยกับทางโจทก์ได้นะครับ ซึ่งการปิด หนี้ปิดบัญชีกับทางโจทก์เนี่ย อัตราดอกเบี้ยที่เขาลดให้เนี่ยมันสูงมากนะครับในกรณีที่ท่านชำระหนี้ปิดบัญชีไปแล้วนะครับท่านเองเนี่ยควรที่จะเก็บหลักฐานของการชำระไว้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยถ้ามีการชำระแล้วเนี่ยท่านเองก็ต้องแจ้งให้ทางตัวโจทก์เนี่ยหรือทนายโจทก์เนี่ยเขาไปศาลนะครับแล้วก็ไปทำการถอนฟ้องคดีนะครับ ในส่วนกรณีที่2นะครับท่านเองก็สามารถที่จะติดต่อไปหาโจทก์เขาได้เลยนะครับเพื่อทราบยอดหนี้ว่าหนี้ณปัจจุบันเนี่ยต้นเงินเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ลองเจรจาในส่วนของดอกเบี้ยดูนะครับว่าสามารถที่จะทำการลดในส่วนนี้ได้หรือเปล่าถ้ามีการลดในส่วนนี้ท่านเองก็จะต้องสอบถามว่าในการทำสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยสามารถที่จะผ่อนชำระได้กี่งวดแล้วก็ในแต่ละงวดเนี่ยจะต้องผ่อนชำระ ในอัตราเท่าไหร่นะครับ เมื่อท่านเองเนี่ยทราบรายละเอียดในเรื่องของการทำสัญญาประนีประนอมยอมความทราบตัวยอดหนี้แล้วเนี่ยนะครับแต่ท่านเองไม่สามารถที่จะไปศาลได้นะครับ กฎหมายก็มีการเปิดช่องนะครับก็คือสามารถที่จะทำหนังสือมอบอำนาจเนี่ย ให้บุคคลอื่นเนี่ยไปศาลแทนก็ได้นะครับถ้าสมมติท่านเองเนี่ยอยู่กรุงเทพนะครับแต่ภูมิลำเนา อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ถูกฟ้องที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีญาติมีพี่มีน้องนะครับท่านเองก็สามารถที่จะทำหนังสือมอบอำนาจให้ญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับไปศาลเพื่อทำสัญญาประนีประนอมยอมความแทนท่านได้นะครับแต่ข้อควรระวังนะครับในเรื่องของการทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับซึ่งผมเองก็เคยทำคลิปไว้นะครับว่า เวลาทำสัญญายอมเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการชำระหนี้ให้กับตัวโจทก์เขาเนี่ยท่านเองจะต้องชำระหนี้ให้ตรงกับงวดนะครับ ชำระให้มันครบนะครับในกรณีที่ท่านผิดนัดในการชำระหนี้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับเพียงงวดหนึ่งงวดใดนะครับ ถือว่าผิดนัดทั้งหมดเลยถ้าท่านไม่ชำระตามที่กำหนดไว้นะครับ ก็หวังว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทางท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่อง YouTube ของผมนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวดีๆของช่องผ่านทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ